You can
โอเคโอเค
Me go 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 go.
Two, two, two. I got two, I got two.
Kill them, kill them, kill them.
Enemy remaining.
Yeah, do that. Yeah.
Oh my god.
Ah.
Oh,
คอปอย่าตายนะคอป
don't talk, don't talk.
เฮ้ย
Last player standing.
เหี้ย
ไอ้เหี้ยอ่า one hundred one hundred one hundred
Hello there.
Oh, nice. Nice, bro. Nice.
เข้าใจไปแล้วคุณ
Spike down A.
เอ้ยเอ้ยตกใจ
I'm watching screen.
Yeah, boy.
One enemy remaining.
Ah, nice one.
แรงมาก
Throwing net. Barrier deployed.
ไม่รู้นะดึก
Over there.
อ้าว หลังหลังพี่แน่เลย ผมว่าผมเดานั่นแหละแถวนั้นแหละ เอาเหี้ยหาย มันรู้มันรู้แน่เฮ้ยมันมันปล่อยเทเล
Thirty seconds left.
ไอ้เหี้ยจะรู้มันเป็นอะไรอ่ะเฮ้ยมันยิงผมโคตรแม่นเลยด้วย
Hello there.
Nope, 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 nope.
Thank you. Nice.
Last player standing.
ไอ้เหี้ยนั่นเหลือหนึ่ง
Last player standing.
แล้วพี่ก็เหลือเจ็ด
You will not kill my ally.
จริงแล้วพี่กูไปแล้วแหละจริง <laughs> ไอ้เหี้ย
ใครรับหนึ่งรับหนึ่งรับหนึ่ง
มิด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 
โอ้ย
โอ๊ยโอ๊ย
กูตายอีกแล้ว
โอ๊ยมันอยู่ตรงนี้มันสี่สิบ เธอทำไมเธอไม่ยิงอ่ะ
Last player standing.
เฮ้ย เอ้าคิวจอยเข้ามาขออยู่นี่ไอ้เหี้ย
ทำไมวะไอ้เหี้ยกูยังไม่ยิงใครเลยกูตายอีกแล้ว
เช็คให้
เอ๊ะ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 
มาแล้วมันดันมาพี่
เอ้ยดันมา ออกไปหา ไกลอีกอุ้ย
One enemy remaining.
พี่อ่ะ